โอเคครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับ P.Innovation แปดสิบเก้า Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับแอดมินนัทนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเทรนด์กล้องวงจรปิดในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ว่าจะมีเทคโนโลยีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับ เรามาชมกันเลยครับหนึ่งนะครับ กล้องวงจรปิดในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ จะมีการใช้ เอ ไอ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของระบบ คือสามารถแยกยานพาหนะและคนนะครับ ซึ่งจะไม่ตรวจจับวัตถุอื่น อย่างเช่นใบไม้ สัตว์เลี้ยง เป็นต้นครับ โดยการใช้เทคโนโลยี เอ ไอ นี้จะทำให้การแจ้งเตือน การเฝ้าระวังทำได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นครับ ลดการแจ้งเตือนที่ผิดพลาด หรือ False Alarm นะครับ และไปมากกว่านั้นนะครับ ยังง่ายต่อการค้นหาข้อมูลอีกด้วยครับ สอง มีระบบ Alarm การป้องกันเชิงรุกมาพร้อมในกล้องวงจรปิด เพื่อความปลอดภัยที่มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
Restricted area. Please keep away.
แนว โน้มกล้องวงจรปิดในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ จะมีเสียงไซเรนและไฟแจ้งเตือนผู้บุกรุก ติดกระพริบและส่องสว่างออกจากตัวกล้องเลยนะครับ ทำให้ผู้บุกรุกรู้ตัวและออกไปจากสถานที่นั้นก่อนที่จะเกิดการโจรกรรมขึ้น ต้องบอกเลยนะครับว่าระบบ alarm นี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกฟังก์ชันที่มีความสำคัญมากเลยทีเดียวครับ สาม Cloud Storage หรือระบบเช่าพื้นที่บนคลาวด์ครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ โจรหรือผู้บุกรุกสามารถเข้าถึงไฟล์ข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะครับ จากสถานที่ติดตั้งจึงมีการพัฒนาระบบจัดเก็บข้อมูลที่เรียกกันว่า Cloud เพื่อแก้ปัญหาการถูกโจรกรรมข้อมูล อีกทั้งยังง่ายต่อการจัดการเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา และยังปลอดภัยอีกด้วยครับ สี่ นะครับ โหมดติดตามอัจฉริยะหรือ Auto Tracking นั่นเองครับ เป็นระบบแผนกล้องติดตามตัวบุคคลหรือยานพาหนะนะครับโดยจะหมุนและติดตามภาพกิจกรรมต่างๆ โดยการทำงานของ Auto Tracking นะครับ จะใช้ เอ ไอ ของกล้องตรวจจับและบันทึกภาพทั้งหมดนะครับ ก่อนที่วัตถุนั้นจะออกจากกล้องไปนะครับ จึงทำให้เกิดความปลอดภัยที่มากยิ่งขึ้น ซึ่งการบันทึกภาพแบบนี้นะครับ จะทำให้เราได้เห็นภาพเหตุการณ์ทั้งหมด และทำให้ผู้ไม่ประสงค์ดีสังเกตเห็นว่ามีคนคอยดูแลพื้นที่ตรงนี้อยู่ตลอดเวลานั่นเองครับห้า นะครับ กล้องวงจรปิดจะต้องมีความละเอียด สาม ล้านพิกเซลขึ้นไปนะครับ หรือ ทู เค นั่นเองครับ ซึ่งในกล้องวงจรปิดปัจจุบันนะครับ เราจะเห็นว่าหลายๆยี่ห้อนะครับ จะมีความชัดที่ ทู เค เริ่มมีมาให้เห็นกันแล้วนะครับ ถ้ากล้องยิ่งมีความคมชัดมากเท่าไหร่ยิ่งดีนั่นเองครับ ย้ำนะครับ ความคมชัดที่ได้นะครับ ควรจะเป็นสเปคที่แท้จริง เพราะว่าในตลาดณเวลานี้นะครับ มีการสร้างสเปคขึ้นมาเองหรือจะให้พูดแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ ก็คือการมั่วสเปคขึ้นมานั่นเอง ตรงนี้เพื่อนๆต้องระวังกันด้วยนะครับ หก เทคโนโลยีการบีบอัดข้อมูล เอช สองหกห้า Plus เพื่อประหยัดพื้นที่ในการเก็บข้อมูลครับ เมื่อเทียบกับเทคโนโลยี เอช สองหกสี่ นะครับ ในเมื่อก่อนนั้นนะครับ เทคโนโลยี เอช สองหกห้า Plus นะครับ จะช่วยทำให้ไฟล์วิดีโอขนาดเล็กลง ลดการโหลดไฟล์ภาพเวลาชมแบบสดนะครับ ทำให้เราดูภาพแบบเรียลไทม์ได้ลื่นขึ้น ด้วยวิดีโอที่บันทึกด้วยความละเอียด สาม เค ด้วยนะครับ อีกทั้งเรายังไม่ต้องกังวลว่าไฟล์วิดีโอขนาดใหญ่จะเปลืองพื้นที่จัดเก็บข้อมูลนะครับ เนื่องจากเทคโนโลยี เอช สองหกห้า Plus นะครับ จะลดขนาดไฟล์วิดีโอได้สูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ เจ็ด แสดงภาพสีทั้งกลางวันและกลางคืน หรือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ส่วนใหญ่นะครับ ความมืดหรือในช่วงเวลากลางคืนนะครับ เป็นเวลาที่เหมาะกับการลักขโมย การบุกรุก และการก่ออาชญากรรมต่างๆนะครับ ซึ่งกล้องแบบเก่าที่มีแสงอินฟราเรดสำหรับจับภาพในเวลากลางคืนนะครับ ภาพของบุคคล พาหนะ หรือวัตถุต่างๆนะครับ ภาพจะไม่ชัดและกลืนเข้ากับพื้นหลังนะครับ ทำให้เราระบุรายละเอียดได้ยากมากนะครับ โดยภาพที่มีสีนะครับ จะมีความสำคัญมากสำหรับเหตุการณ์หลากหลายเลยทีเดียวครับ โดยภาพที่เราบันทึกได้จากกล้องภาพสีนะครับ จะระบุรายละเอียดของภาพได้อย่างชัดเจน ยกตัวอย่างเช่น การระบุสีเสื้อ สีรถ เป็นต้นครับ แปด นะครับ พูดคุยผ่านกล้องวงจรปิดหรือ Two Way Talk นั่นเองครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ กล้องวงจรปิดสามารถพูดคุยและโต้ตอบกันได้นะครับ โดยในปัจจุบันกล้องวงจรปิดหลายๆยี่ห้อเราเริ่มเห็นฟังก์ชันนี้กันแล้วนะครับ เพื่อให้เหมาะกับการติดตั้งในห้องนอนเด็กเล็ก ในห้องผู้สูงอายุ แม้แต่ติดตั้งไว้ดูสัตว์เลี้ยงที่บ้าน และยังสามารถเอาไปใช้งานในรูปแบบอื่นได้อีกด้วยครับ ซึ่งประโยชน์ของเทคโนโลยีนี้นะครับ ก็จะเปรียบเสมือนว่าเราได้ยืนอยู่ที่ตรงนั้นจริงๆนั่นเองครับ เก้า มีแบตเตอรี่ในตัวและรองรับระบบโซลาร์เซลล์ครับ ปัจจุบันกล้องวงจรปิดนั้นนะครับ มีคนมากมายนะครับ ต้องการบันทึกภาพในหลายพื้นที่ และบางพื้นที่นั้นนะครับ ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงครับ หรือไม่สามารถเดินสายไฟฟ้าไปหาตัวกล้องได้ ปัญหานี้นะครับ จึงถูกนำมาแก้ไขด้วยการนำเทคโนโลยีแบตเตอรี่บวกกับโซลาร์เซลล์มาใช้นะครับ ทำให้การติดตั้งง่ายขึ้น และยังสามารถบันทึกภาพได้ทุกพื้นที่ ขอแค่มีแสงอาทิตย์เท่านั้นครับ และเราก็เดินทางมาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าทั้ง เก้า ข้อนะครับ ที่แอดมินนัทได้กล่าวมาทั้งหมดนะครับ ในอนาคตนะครับ เชื่อว่ากล้องของหลายๆแบรนด์หรือว่าหลายๆยี่ห้อนะครับ จะต้องมีฟังก์ชันที่ใกล้เคียงกันหรือแทบจะเหมือนกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ข้อสุดท้ายข้อนี้นะครับ จะเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกแบรนด์มีความแตกต่างนะครับ และในข้อสุดท้ายนะครับ กับเทรนด์กล้องวงจรปิดในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะครับ ก็คือเรื่องของการดีไซน์นั่นเองครับ ดีไซน์ที่สวยหรูดูล้ำสมัยและทนต่อทุกสภาพอากาศครับ เพราะการดีไซน์การออกแบบที่สวยงามนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการตัดสินใจของเพื่อนๆหลายๆคนเลยนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าณเวลานี้นะครับเทรนด์การออกแบบและดีไซน์กล้องวงจรปิดนะครับล้ำหน้าและสวยงามมากๆเลยครับ ส่วนใหญ่ในปัจจุบันนะครับจะมาพร้อมกับเทคโนโลยีการป้องกันน้ำและฝุ่น ไอ พี หกสิบหก หกสิบเจ็ด เป็นต้นครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ สิบ ข้อเทรนด์กล้องวงจรปิดในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมแอดมินนัทต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ